สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภคลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพฤษภค่ะ พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่ของสามดาบก็คือคนที่ผิดหวังเสียใจซ้ำๆย้ำๆหัวใจที่เจ็บปวดแล้วก็เจ็บปวดอีกนั่นเองค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเอง เรื่องของโรคหัวใจนะคะ หรือว่า เรื่องของสุขภาพร่างกายของคนที่คุณรัก หรือว่าความคาดหวังที่ไม่เป็นดังหวังอย่างเงี้ยค่ะ และนั่นแหละคือเกราะป้องกันให้กับตัวคุณเองนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกล การไม่มีเวลาให้กัน การไม่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันในด้านของอายุภาษาวัฒนธรรม หรือว่าอยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกัน อยู่ห่างไกลกันก็คิดถึงกันนั่นเองนะคะ ค่อนข้างจะเครียดนะคะ เหนื่อยค่ะ สิ่งที่คาดคิดไม่เป็นดังหวังอะค่ะ รู้สึกวุ่นวายใจไปหมดเลยนะคะ เป็นช่วงที่ ราศีพฤษภอาจจะ เครียดแล้วก็มีเรื่องที่ต้องสะสางแก้ไขอะค่ะ ทำให้นอนไม่ค่อยจะหลับสักเท่าไหร่เลยนะคะ น่าจะเป็นช่วงของการที่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับบ้านที่รกๆอะ แล้วเดี๋ยวจะมีการเก็บกวาดเกิดขึ้นนะคะนะคะ เดี๋ยวค่ะ ปัญหาจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ คุณจะพบกับทางออกที่ดีให้กับชีวิต หน้าที่การงานความรัก แล้วก็ ทุกอย่างเลยนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีพฤษภมีต่อราศีพฤษภบ้างนะคะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเขานะคะ ช่วงนี้อาจจะเดาใจคนรักยากนิดนึงค่ะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ นั่นก็เพราะว่ามีหลายๆอย่างค่ะที่ทำให้รู้สึกกังวลสับสน สิ่งที่ต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจด้วยค่ะ บางครั้งก็รู้สึกว่ายังอยากเริ่มต้นใหม่ ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ แต่บางครั้งรู้สึกว่า เป็นอิสระก็ไม่เลวนะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็กลัวที่จะเสียคุณไปนั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ คนรักอาจจะค่อนข้างจะเดาใจยากนิดนึงนะคะ บางครั้งก็ใจดีค่ะ บางครั้งก็ใจร้ายจังเลยนะคะ มีเรื่องราวปิดบังด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า การกระทำสวนทางกับคำพูดอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นว่าแทนที่เราจะต้องไปหึงหวงไปโกรธเขา หรือว่าเขาอาจจะ เอ่อ บอกว่าพูดจริงแต่ว่าดูเหมือนยังมีความลับที่พูดไม่จริงทั้งหมดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าตัวเขามาจับผิดเรา แล้วก็หาเรื่องหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณต้องรับมือกับอารมณ์ของคนรักให้ได้ค่ะ อาจจะทำให้คุณสับสนวุ่นวายใจนะคะ แล้วก็ไม่มีทางออก ซึ่งตัวเขาเองก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาอะค่ะ ก็วุ่นวายใจแล้วไม่มีทางออกเช่นเดียวกัน และที่สำคัญยังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไปนั่นเอง มาดูครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนกันค่ะ ความสัมพันธ์ของราศีพฤษภกับคนรักจะเป็นไงบ้างนะคะเครียดค่ะ แต่ก็ยังรักแล้วก็ผูกพันอยู่ ความสัมพันธ์ที่ยังมีความหวังอะค่ะ พยายามที่จะออกมาจากอุปสรรคปัญหา พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่หลายๆครั้ง แต่ว่าดูเหมือนไปได้แค่ตัว ใจไม่ไปด้วยเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ รักๆเลิกๆ อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกัน อยู่ห่างไกลก็คิดถึงกันนะคะ มีสองสิ่งสองอย่าง สองทางเลือกที่ต้องเลือกและตัดสินใจ แต่ก็เลือกไม่ได้สักทีอะค่ะ สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้แบบนี้นะคะ คือในปากนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันขัดแย้งกัน มีความกังวลใจมากมายไปหมดเลย อุปสรรคและปัญหา สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ เราก็จะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็คือถามว่าดีกว่าเดิมไหม ก็ค่อนข้างอึดอัดอะนะคะ แต่ว่าเพราะความรักและความผูกพันทำให้เราพยายามที่จะประคับประคอง แล้วก็คิดว่ามันดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะขอข้อความจากคนรักของราศีพฤษภด้วยนะคะ เป็นห่วงอยู่ห่างๆนะคะ ความไม่สบายใจ ความเงียบไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลยอะค่ะ แต่เขาก็อยากให้ปัญหามันคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเอง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะจบลงในทิศทางไหนก็ตามอะค่ะ เขาอยากให้ปัญหาจบค่ะ เขารักคุณ เขาไม่สบายใจเลยค่ะ กับสิ่งที่ต้องเลือกและตัดสินใจ เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอึดอัดนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วที่เราจะต้องใช้เหตุผลนำทางมากกว่าแค่อารมณ์และความรู้สึก เพราะทุกอย่างค่ะสำคัญต่ออนาคตที่อยู่ข้างหน้าของคุณทั้งสองคนค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีพฤษภด้วยนะคะ ลองเปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวเองดูบ้างค่ะ ไพ่บอกว่าโอบกอดเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ การหยุดชั่วคราวในการกระทำอะค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่ราศีพฤษภอะค่ะ ต้องการที่จะสันโดษอยู่คนเดียวเงียบๆ เพื่อใช้ความคิดอะค่ะ หรือการปรับตัวอยู่กับความแตกต่างหรือความทุกข์บางสิ่งบางอย่าง การเรียกร้องมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือว่าบางอย่างก็ต้องอดทนและรอคอยค่ะ แต่อย่าลืมที่จะเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ ปล่อยให้อดีตผ่านไปจุดจบนำมาซึ่งโอกาสใหม่ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวต่อไปแล้วนะคะ ค้นคว้าให้มากค่ะ การทำอะไรแบบระยะ ระยะยาวนะคะ อาจจะเป็นการกลับไปเรียนหรือว่าการหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าทำกิจกรรมใหม่ๆอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ หรือว่าเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ มองหาความสัมพันธ์ที่ระยะยาวค่ะ อนาคตที่สดใสมาจากการทำงานหนักและสร้างสรรค์นะคะ การทำงานร่วมกับคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน กระบวนการที่ดีจึงจะเกิดขึ้นนะคะ นั่นแสดงว่าความรักอะค่ะ อย่าฝืนเลยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกอึดอัดนะคะ แต่บางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างเราก็ต้องปรับตัวค่ะ ความรักเมื่อเจอปัญหาก็ต้องยืดหยุ่นนะคะ ปรับตัวแล้วก็คุณจะพบกับทางออกที่ดีค่ะ เพราะไพ่ของสองคทาก็คือ partner คู่รักคู่ชีวิต การเป็นทั้งเพื่อนที่ดีสุดแล้วก็คู่รักที่ดีสุด คนหนึ่งเป็นสมองคนหนึ่งเป็นแรงงานนั่นเองนะคะ ถึงจะมารวมกันแล้วก็ทำให้เป้าหมายประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ การเรียนรู้ที่จะอยู่กับความแตกต่างนะคะ และการปรับตัวที่จะแก้ปัญหาค่ะ การเผชิญหน้าเลือกการต่อสู้อย่างชาญฉลาดนะคะ การไม่หนีปัญหาค่ะ และก็จงรู้ว่าเด็กๆจะได้รับการปกป้องค่ะ ออกไปเฉลิมฉลองค่ะ แล้วก็สนุกกับทุกอย่างที่ในชีวิตของคุณนะคะ เหนื่อยได้ค่ะ แต่อย่าท้อนะคะ คิดให้ใหญ่ค่ะ เพื่ออนาคตของคุณ ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีพฤษภด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนโสดราศีพฤษภนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของอะไรต่างๆแม่หมอรู้สึกว่าทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ แต่ว่ายกเว้นแค่คุณนะคะเป็นนักพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งเหมือนผลผลิตอะค่ะ ปีนี้นะคะผลผลิต ได้แค่นี้ปีหน้ามันจะดีไหม หรือว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงต่อ แล้วเราจะต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนักพัฒนาจะไม่มีวันมีความสุขเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจนะคะ เรื่องของความรักอะค่ะ ก็เหมือนรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ รู้สึกเหงาเหมือนกันนะคะ แต่ก็ บางท่านอาจจะไปอ่านข้อความเก่าๆ หรือว่าแอบชอบเขาอยู่ไกลๆนะคะ ไปดูรูปเรารูปเก่าๆแบบนี้ได้ด้วยค่ะ หรือว่าไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นะคะ อนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนั่นเองนะคะ การแอบรักแอบชอบใครคนนึง หรือว่าการไม่รู้ใจของตัวเอง ค่อนข้างสับสนนะคะช่วงนี้ค่ะ ความคิด คุณต้องการแรงกระตุ้นสักหน่อยค่ะ เพื่อที่จะได้มีไฟแล้วก็ไปต่อนั่นเองนะคะ บางท่านมีตัวเลือกเข้ามาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นมังกรพฤษภกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นธาตุน้ำหรือคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ หรืออาจจะเป็นทั้งใหม่และเก่าเลยนะคะ ก็รักพี่เสียดายน้องอะค่ะ ก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีนะคะ ก็รู้สึกว่ายังเสียดายอยู่อะค่ะ แต่จะต้องตัดสินใจนะคะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่ค่ะ จบหนึ่งเริ่มหนึ่งนั่นเองทุกครั้งของการจบก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นน่ะนะคะ มาดูกันค่ะว่าใน ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนเมษายนค่ะ แนวโน้มของคนโสดจะเป็นไงบ้างนะคะ คุณกำลังจะถูกเยียวยารักษาค่ะ จะมีคนดีๆนะคะ ที่เขาอยากจะช่วยเหลือคุณนะคะ และมีบางคนที่อาจจะทำให้คุณคิดมาก ฟุ้งซ่านสับสนไปหมดเลยนะคะ เหนื่อยทั้งงานแล้วก็เหนื่อยใจด้วย อาจจะไปตกหลุมรักเพื่อนผู้ร่วมงาน หรือว่าอาจจะเป็นรักทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ดีแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีใจให้เราจริงๆ เขาอาจจะคิดกับเราแค่เพื่อนอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณอาจจะคิดเยอะไปเองนะคะ หรือบางท่านอาจจะเข้ามาทั้งใหม่และเก่าเลยนะคะ การที่ไปตกหลุมรักใครสักคนนึงแล้วทำให้คิดมากเนี่ย แต่ว่าคนดีๆก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือว่าช่วงนี้ถ้ามีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณจะไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและก็แนะนำแนวทางที่ดีให้กับคุณค่ะ ต้องบอกเลยว่า การงานจะลุล่วงแล้วก็ประสบความสำเร็จพร้อมๆกับเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจด้วยค่ะ จะมีผู้ช่วยที่ดีนะคะ มีความหวังครั้งใหม่ ต้องบอกเลยว่าคนโสดจะมีทั้งใหม่และเก่าเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาคุณสบายใจได้เลยนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็คือเหมือนเรื่อง เรื่องราวในอดีตแล้วมีคนมาช่วยทำให้คุณนะคะ เหมือน อ่า กลับมาเข้มแข็ง ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มีโอกาสเป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ กุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูนะคะ มังกรพฤษภกันได้ด้วยค่ะ มีโอกาสเป็นรักทางไกลนะคะ มาจากหน้าที่การงานได้ด้วย เป็น partner ที่ดีนะคะ ไม่ต้องไปอิจฉาใครๆนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายกับอดีตค่ะ เพราะไม่งั้นคุณจะต้องแบบ สับสนเสียดายอยู่แบบนี้ค่ะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ คนโสด คนดีๆรอคุณอยู่ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยนะคะ ออกมาจากความไม่มั่นคงไม่แน่นอนค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รักษาคุณไว้นะคะ จังหวะดีๆมาแล้วค่ะ โชคลาภนะคะ อะไรที่ติดขัดอะค่ะ ก็เหมือนรถที่จอดนิ่งไว้นานแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของการเดินทางแล้วค่ะ เดินทางจริงๆ หรือว่าเดินทางในหน้าที่การงาน และก็เดินทางในเรื่องของหัวใจ น้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเองนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องไปต่อแล้วค่ะ ภาพลวงตานะคะ กักขังคุณไว้ค่ะ การให้ความสำคัญกับวัตถุเกินไป นำมาซึ่งความกลัวแล้วก็ความกังวล ต้องบอกเลยว่าจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ก็ถ้าคุณมีสิ่งดีๆแล้วก็อย่าลืมนะคะ แบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักให้กับตัวเองนะ พาตัวเองไปพักผ่อนบ้าง แล้วก็กับเพื่อนๆกับ เด็กๆ หรือว่าคนที่คุณสามารถไว้ใจได้ แล้วก็แบ่ง ความสำเร็จของคุณค่ะ แบ่งเงินนะคะ การช่วยเหลือค่ะ เท่าที่คุณสามารถทำได้นะคะ ก็แบ่งให้เขาเรียกว่าอะไรดี ก็จะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ก็แบ่งให้ให้ถูกต้องอะนะคะ การบริหารทรัพย์อย่างชาญฉลาดนะคะ เพื่อบรรลุเป้าหมายแล้วก็จุดสมดุลในการใช้จ่ายนะคะ เก็บออมแล้วก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะคะ เท่าที่คุณจะสามารถทำได้ก็คือบางครั้งอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นการเงินก็ได้ การมีเวลาหรือการช่วยเหลือหรือว่าการทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเสียเงินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การบริจาคเลือดอย่างเงี้ยค่ะ บริจาคเสื้อผ้าเก่าๆอย่างเงี้ย การแบบบริจาคผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าช่วยบริจาคผมทำไมใช่ไหมคะ ช่วยผู้ป่วยมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการแบบ เป็นเขาเรียกว่า เป็นนักเสียง นักพากย์เสียงใช่ไหม อะไร อ่านหนังสือเสียงอะค่ะ สำหรับช่วยสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ การทำบุญมีหลายรูปแบบนะคะ มีสิ่งดีๆแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันนั่นเองอะค่ะ ก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตใหม่ค่ะ คุณจะเริ่มรีแลกซ์กับชีวิตมากขึ้น การเดินทางค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆที่งดงามนะ จงใช้ชีวิตให้ร่าเริง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ รักษาความทรงจำกับคนที่คุณรักด้วยนะคะ คนโสดนะคะจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ อาจจะเจอกับการเดินทาง หรือว่าการไปพักผ่อนของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นการแนะนำเพื่อนผู้ร่วมงานแบบนี้ได้ด้วยค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นั่นค่ะ แล้วก็จะมีการแบบรีแลกซ์มากขึ้นนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีพฤษภด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ